มาถึงตัวที่ 5 นะคะ เกือบสุดท้ายแล้ว <laughs> ก็เป็นตัว ครีมมหาดหัวไชเท้านะคะ หรือว่าถ้าเป็นชื่ออันนี้ก็คือ Anti Melasma นะคะ ก็ตัวนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ Anti Melasma ก็คือช่วยในเรื่องของ การรักษา ฝ้าหรือว่าจุดด่างดำบนใบหน้านั่นเองนะคะ ก็ ฝ้ากระสามารถใช้ได้นะคะ ก็เนื้อครีมนี่เป็นสี น้ำตาลอ่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลย เช่นเดิมตักเนื้อครีมนะคะ ลงไปใน จานหลุมพลาสติก โอเค หลังจากนั้นนะคะให้ ตักสารเคมีมาทดสอบเช่นเดิมเลย 1/4 ของช้อนนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูก่อนที่จะแปะแท่งพลาสติกลงไปนะคะ ก็ตอนนี้ใส่เกล็ดสารเคมีลงไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของเนื้อครีมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแตะกัน 5-10 วินาที ค่ะ หลังจากที่แตะไปเนี่ย จะเห็นว่ามันเกล็ดสารเคมีก็คือเริ่มละลายแล้วเนาะ ก็ ดูจาก เจ้าตัว นี้ ดูผลกันเลยก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกล็ดสารเคมียังคงเป็น ใสเหมือนเดิมไม่มีสี แล้วก็เนื้อครีมเราก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งแสดงว่าตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของกรดวิตามินเอนะคะ ซึ่งเป็นอันตรายต่อ ผู้ใช้แน่นอน